สวัสดีครับช่างบินนะครับ วันนี้มาพบกับ EP ที่ 5 นะครับโดยการประกวดรถออนไลน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ส่งรถมานะครับ ก็วันนี้นะครับมีของรางวัลก็คือเป็นสติกเกอร์นี่นะครับ นี่ครับ number 0001 นะครับ ก็สำหรับใครที่ชนะก็จะได้สติกเกอร์ตัวนี้ไปเนาะ อย่าลืมนะครับโหวตให้เพื่อนๆก็ เม้นต์มาใต้คลิปวิดีโอนะครับคันไหน มีคะแนนโหวตมากที่สุดก็ได้รับของรางวัลไปเนาะ โอเคครับเพื่อไม่ให้ช้านะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปชมคันแรกกันเลยครับคันนี้จะเป็นสีเทานะครับ เทาล้อแดงนะครับคันนี้ เบาะทรงสวยมากนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ใครที่จะโหวตให้เนาะก็เม้นต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับคันที่1นะครับ ต่อมาครับคันที่2เลยครับ คันนี้ขาประจำนะครับ มาบ่อยมากนะครับคันนี้ แต่งเต็มนะครับ คันที่2นะครับ อย่าลืมโหวตให้นะครับ เม้นใต้คลิปวิดีโอมานะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้ EP ที่5นี้เราแจกของรางวัลที่เด็ดๆนะ มาแล้วครับคันที่3ตามมาติดครับ เป็นคันสีแดงครับ แดงล้อดำแดงดุเนาะคันนี้ อย่าลืมโหวตให้ด้วยนะสำหรับสายแดงนะครับ ต่อมาครับเป็นคันที่4ครับโอ้โหคันนี้สวยมากนะ ทรงดุทรงดุนะครับ เทาล้อส้มนะครับ ต่อมาเป็นคันที่5นะครับ สีขาวนะครับ ฝาก โหวตให้ด้วยนะครับสำหรับสายใครที่ขับรถสีขาวก็เป็นกำลังใจให้กันได้ครับ ต่อมาคันที่6ครับคันนี้มาจากเพชรบูรณ์นะครับ มาจากบ้านหนองเลนะครับ อย่าลืมนะครับ โหวตให้เพื่อนๆด้วยนะครับ สีดำล้อแดง ต่อมาคันที่7ครับ สติกเกอร์สวยนะครับ สติกเกอร์นี้ ถ้าใครยังอยากได้สติกเกอร์ก็ ทักมาที่เพจเนาะเพจละ60 บาทนะครับ run number นะ ยังมีอยู่นะครับ ถ้าไม่ได้เอามา แข่งขันก็ อยากจะซื้อกันเลยก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้คันต่อมาคันที่8ครับ สำหรับใครที่จะโหวตให้นะสีขาวเหมือนกันครับล้อทองครับคันนี้สวยมากครับ
เนี่ย ที่สอนได้ภาพสุด
ต่อมาเป็นคันที่ 9ครับคันนี้บลูเมจิกนะครับ
มาคนแน่นะที่สุด
สวยสวยคันนี้สวยนะ ทรงเดิมๆนะครับตรอ
ยังไงวะ
ต่อมาเป็นคันที่10ครับ คันนี้สวยมากครับ
วันในโบเมน
ใครที่จะโหวตให้นะครับเป็นใต้คลิปวิดีโอมาได้นะครับ
ให้โบเมน
คันนี้สวยมากนะ ต่อมาครับคันที่11ครับ นี่นะครับเจ้าของก็ Facebook นะครับนนมโนนะครับ น้ำเงินหลอน ฝากโหวตให้ด้วยนะครับ ต่อมาครับบลูเมติกล้อสีแดงนะครับ ใส่กันสะบัดด้วยคันนี้คันที่12ครับ อย่าลืมโหวตให้กันบ้างนะ
ไปเบิ่งอันนั้นนี่กะ
ต่อมาเป็นคันที่13นะครับ สีเทานะครับ สำหรับใครที่ชอบคันที่13ก็โหวตให้ น้องก็ด้วยนะครับ สำหรับใครที่จะเอารถมาประกวดก็ส่งมาใต้คลิปวิดีโอนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ต่อมาคันสุดท้ายนะครับที่14นะครับสีแดงนะครับ โอเคนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมไปนับผลโหวตก่อนนะครับ